นักเรียนทุกคนวันนี้อาจารย์จะสอนภาษาอังกฤษแบบไม่ธรรมดาเพราะว่าอาจารย์จะให้ทุกคนมีทักษะในภาษาอังกฤษเป็นพิเศษ
อาจารย์ขา
คะ
พูดธรรมดาได้ไหมคะ
อ๋อโอเคถ้าฟังอาจารย์ไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะพูดแบบปกติก็ได้นะคะอาจารย์ก็จะได้ไม่เหนื่อยเหมือนกันนะคะอย่างนี้ดีกว่าค่ะอาจารย์จะขอถามนะคะว่าในชั้นเรียนของเรามีใครพูดภาษาอื่นได้บ้าง
ผมครับ
เธอเหรอ
ใช่ครับ
เธอเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ภาษาอื่นเธอพูดภาษาอะไรได้เหรอ
ภาษาใต้ไม่ดีแล้วอาจารย์
เอาไปนี่เลยน้องเบ้า
มาทำไรนี่
เอามาทำห้านเลย
ร้อยแม่อาจารย์
เอามาอยู่โลนี่
อาจารย์ก็เป็นร้อยหมื่นแล้ว
ไอ้มาท่านเลยนะ
อาจารย์คะ เอาเวลานี้กลับต่างจังหวัดกันไหมคะ
คืออาจารย์บอกให้พูดภาษาอื่นไม่ใช่ให้พูดภาษาใต้ให้พูดภาษาต่างประเทศนะคะโอเคพี่สาคะ ในเนี้ยมีใครที่เป็นลูกครึ่งบ้างไหม
โหน่งค่ะ
ผมครับ
หนูด้วยค่ะ
ทุกคนเลยเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นลูกครึ่งกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
เอามือลงเอามือลง เจสสิก้าเป็นลูกครึ่งอะไรคะ
คือทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะคะเพราะหนูเป็นลูกครึ่งคือ
คุณพ่อ
คุณพ่อเป็นคนกรีดค่ะ
แล้วคุณแม่
เป็นคนเหยียบเท้าค่ะ
หยุดหยุดเงียบเงียบคุณไม่ตลกไม่ตลกไปเล่นที่อื่นนะคะนั่งลงค่ะ มิวบอกเป็นลูกครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับครู
ลูกครึ่งที่ไหนคะ
พ่อเป็นสวิตครับผม
พ่อสวิตแล้วคุณแม่
คุณแม่เป็นปักสามตาครับจารย์
หล่อตลกอีกอะ
โอเค ต่อไปนี้ไม่ต้องไปเชื่อใจใครง่ายๆ
ครูครับพลอยมนก็เป็นลูกครึ่งครับพ่อเธอเป็นคนที่ไหน
คนตาก
แม่ล่ะ
เป็นคนซัก
เดี๋ยวนะคนตากคือตากอยู่ในประเทศไทย
ตากอยู่ในประเทศไทยเป็นจังหวัด
ไม่ต้องไปนับว่าเป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่งต่างจังหวัดค่ะใช่ครับ
อ๋อจังหวัดตาก
จังหวัดตากค่ะ
ไม่เล่นแล้วนะคะจะหมดเวลาแล้วยังไม่ได้
อาจารย์ครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกครึ่งของจริงเนี่ยเพื่อนผมเติร์กครับ
จริงเหรอเติร์ก
คือพ่อผมเป็นฝรั่งครับ
แม่
แม่เป็นมะม่วง
ยาย
ยายเป็นมันแก้ว
ตา
ตาทำพริกเกลืออยู่
แล้วเราล่ะ
เคนคาย